เหลือเท่าไหร่เหลือสอง แน่ใจเหรอ
เหลือสอง ไม่เป็นไร
ทดสอบ
แน่ใจเหรอ
เหลือสอง
เฮ้ย
ที่มัน
มันอยู่บ้านนู้นเสียง
ไหน
บ้านน้าฟ้าแน่
ไหน ไหน
ว่าไหน
ไหนมาพี่ตัด
ไหนมา
แน่แน่ หน้า
ไหน
อยู่ใกล้ๆเหรอ
ก้อเนี่ย
เอ้า
ไหนผมก็เดินอยู่เนี่ย
อยู่นี่เอง
อ๋อเหรอ
ก็จะรอซื้อสักหน่อย
เฮ้ย ในบ้านนี้ก็มี
ได้ยินเสียงเท้าอยู่
บ้านนี้ก็มีนี่
กี่ตัว
ตัวไม่รู้ได้ยินเสียงสองเท้าแต่ว่าไม่รู้กี่ตัว
สองเท้า อ้อมทางนี้ จัมเปอร์เข้าเลยเหรอ พิซซ่าโอ้ย ว้าว
โดนไฟก่อแล้วโดนไฟก่อแล้ว
อ้าวไฟไหม้มันเฉย
แตก
โอ้โห
มันจะจุบกันอยู่ ห้องกลางห้องกลาง นี่ห้องนี้ อะไรก็
โอ้ยระเบิด
อะไร
ติดไฟมัน
อะไร
อ้าว
ติดไฟครับติดไฟ
ระเบิดใครมาวะ
อ๋อระเบิดผมเองโยน
ไม่รู้ผมก็โดนระเบิดเหมือนกัน
<laughs> โยนระเบิดเข้าไปเมื่อกี้ <laughs> พี่ขึ้นไปบ้านนู้นเหรอ
ระเบิด กำลังจะชาร์จไง
กำลังจะ
อ๋อ
ระเบิดร่วงมาจากไหน
ชาร์จเลยระเบิดมาตุ้ม
ผมโยนเข้าไป
ดีไม่โดนสอง
มันสรุปมันไม่ได้อยู่บ้านนั้นเหรอ
อยู่บ้านนู้น
อยู่นี่แหละ
อ๋อ ผมโยนเข้าไปเห็นโยนของกัน ก็เลยโยนเข้าไปบ้าง อ๋อมันเข้าไปช่วยเพื่อนห้องบ้านนี้นี่หว่า ปามัวๆโดนเฉย โอ้โหของเพียบเลย เป็นอะไรกันน่ะ นอนทำไมนอนกันอย่างนี้ล่ะ